ท่านอาจารย์ ขอถามคำถามข้อ ที่ว่าสมมุติว่าผมเดินไป แล้วก็ก็ถามว่า ผมนับถือศาสนาอะไรผมก็ตอบว่านับถือศาสนาพุทธแล้วเขาจะถามว่า ท่านจะพิสูจน์เขาถามผมว่าท่านจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าพระพุทธเจ้านั้นมีจริงหรือไม่ แล้วผมจะตอบเขาว่าไง ขอกราบนมัสการท่านอาจารย์
ถามว่า พิสูจน์ได้อย่างไร ว่าพระพุทธเจ้ามีจริง ตอบได้เป็นสองแบบ พระพุทธเจ้าอย่างบุคคล ก็มีจริงพระพุทธเจ้าอย่าง พระธรรมอย่างภาษาธรรมก็มีจริง คือเราถือว่าพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งนั่น ตายแล้วเผาแล้วเหลือแต่กระดูกแล้ว ส่วนพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งนั่นจะไม่รู้จักตาย จะอยู่ตลอดไปกับเรา ทั้งสององค์นี้พิสูจน์ได้อย่างไรว่ามีจริง ก็แล้วแต่ สติปัญญา พระพุทธเจ้า ที่เป็นบุคคล ทีแรกพวกฝรั่งส่วนมากก็ไม่เชื่อ หาว่าเป็นเรื่องประดิษฐ์ขึ้น แต่เนื่องจากฝรั่งเขาเป็นนักศึกษา เขาเชื่อหลักวิชา ทางโบราณคดี ทีนี้การขุดค้นทางโบราณคดีในประเทศอินเดียนั้นทำกันถึงที่สุด จากไอ้หลักฐานเหล่านั้นพอทำให้เชื่อได้ว่ามีบุคคลหนึ่ง ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้านั้นมีจริง ที่เป็นเจ้าของ พระธาตุ หรือกระดูกเหล่านั้น ฝรั่งเขาเชื่อเรื่อง พระเจ้าอโศกมหาราช นั่นก็เลย เป็นเหตุให้เชื่อหลักศิลาจาริก จารึกทุกทุกแห่ง ที่พระเจ้าอโศกได้ ไปทำไว้ ให้ทำไว้ที่ตรงนั้นที่ตรงนี้ ว่าพุทธพระพุทธเจ้าได้มาประสูติได้ประสูติที่นี่บ้างได้ทำอย่างนั้นที่นี่บ้าง หลายๆแห่ง เรียกว่าจารึกพระเจ้าอโศก เป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนามาก ที่ทำให้พวกฝรั่งทั้งหลายยอมเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงอย่างบุคคล ในประวัติศาสตร์ แล้วก็มีพระสถูปเจดีย์พบพระธาตุจารึกเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอีกหลายหลายแห่ง เกี่ยวกับสาวกของพระพุทธเจ้าที่สำคัญสำคัญอีกหลายแห่ง เชื่อบุคคลเหล่านี้มีจริง นี่ในฐานะ ประวัติศาสตร์ โบราณโบราณคดีในฐานะเป็นเรื่องโบราณคดี มีหลักฐานทางโบราณคดี นี่ฝรั่งบางพวกเข้ามาพิจารณาดูพระไตรปิฎก เราเห็นว่าไอ้เรื่อง พระไตรปิฎกทั้งหมดนี่จะเป็นเรื่องเมคอัพกันทั้งหมดไม่ได้แน่ ต้องมีข้าวเงื่อนต้องมี ตัวจริงมีของจริงมีบุคคลจริงได้ได้พูดขึ้น ถึงแม้มันจะเติมทีหลังบ้างก็ไม่เป็นไร เชื่อว่าได้มีผู้สอนข้อความตามที่จารึกอยู่ในพระไตรปิฎกนี้จริง นี่โดย ตำนานปรัมปรานิยายต่างๆในประเทศอินเดียเขาก็ยอมรับเขาก็ถือกันเชื่อกันเรื่อง พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลหนึ่ง ในบรรดาพระศาสดา ในประเทศอินเดีย อย่างหินสลักทั้งหลายที่เราเอามาไว้รอบตึกนี่มันก็ก็พิจารณาดูว่ามันมีมากและเป็นเรื่องราว มันต้องทำอุทิศ บุคคลคนใดคนหนึ่งแน่ ถ้าเป็นเรื่องเมคอัพจะไม่ทำมากถึงอย่างนี้ เรื่องเมคอัพ อย่าง พระ อิศวรพระนารายณ์พระพรหมนี่มันไม่มี ไม่มีวัตถุไม่มีสิ่งของไม่มีจารึกอะไรอย่างนี้ นี่เรียกว่าพระเจ้าพระพุทธเจ้าอย่างที่เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์คือเป็นคนมนุษย์ได้ได้มีขึ้นมาจริง อันนี้เขาถือกันอย่างนี้ ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ถือ พระพุทธเจ้าอย่างบุคคล ให้ถือพระพุทธเจ้าอย่างธรรม ธรรมะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ระบุเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรม ที่จะต้องเห็น เพราะฉะนั้น จึงได้แก่ ธรรมะ ไอ้ระบบที่มันดับทุกข์ได้ นั่นแหละคือพระพุทธเจ้าธรรมะระบบดับทุกข์ได้คือพระพุทธเจ้า นี่เราไม่เลยไม่ต้องเชื่อใคร เราเชื่อข้อที่ว่าธรรมะระบบนี้ ประพฤติกันแล้วดับทุกข์ได้ ประจักษ์แก่เรา นี่ก็เป็นพระพุทธเจ้าแท้จริงสำหรับเรา นี่คือพระพุทธเจ้าที่จริงกว่า ที่พระพุทธเจ้าเองท่านก็ตรัสให้เรายึดถือ พระพุทธเจ้าอย่างนี้กัน พระพุทธเจ้าที่จะอยู่กับ คนตลอดไป จะเป็นประโยชน์ ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ อันนี้มันก็พิสูจน์ด้วยการ ปฏิบัติแล้วดับทุกข์ได้ เอาระบอบการปฏิบัติที่ดับทุกข์ได้เป็นพระพุทธเจ้า มันรวมความรู้อยู่ในนั้น การเห็นธรรมนั่นคือการรู้สึกต่อธรรม นั่นเองแล้วก็มันดับทุกข์ได้ก็รู้สึกอยู่ เมื่อใดเราปฏิบัติดับทุกข์ได้ ในเรื่องเรื่องไหนระบบไหนก็เรียกว่า เรามีพระพุทธเจ้า อยู่กับเรา เนี่ยขอให้ สนใจ กันมาถึงขั้นนี้ ให้เลื่อนความสนใจความเข้าใจขึ้นมาถึงขั้นนี้ ว่าเรามีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาเรื่อยๆอย่างที่บอกว่า ทำอาจจะทำอะไรให้ถามพระพุทธเจ้าก่อนนะ คนโง่โง่ฟังไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะทำ จึงทำอะไร อวดดีประมาทสะเพร่า เผลอเรออยู่เรื่อย จะตัดสินใจอะไรจะอะไรลงไปให้ ให้ถามพระพุทธเจ้าก่อน คือสำรวมสติสัมปชัญญะ ให้ปัญญาความรู้เกี่ยวกับพระพุทธเจ้ามา ครบถ้วนอยู่ในจิต แล้วก็วินิจฉัยดูว่า มันควรจะทำอย่างไร ความรู้นั้นก็จะบอกให้เหมือนกับพระพุทธเจ้าบอก เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าบอก ถ้าเราทำอย่างนั้น ควรทำอย่างนั้นไม่ควรทำอย่างนั้นควรละอายในเรื่องอย่างนี้อย่าทำชั่วทำเลวอย่างนั้น ก็หักห้ามไว้ทัน ไม่จะด่าใครสักทีหนึ่ง <laughs> ก็จะ รอถามพระพุทธเจ้าก่อนว่าควรจะด่าหรือไม่ด่า เดี๋ยวก็ได้คำตอบว่าไม่ต้องด่า ไม่ต้องทำสิ่งที่ให้มันเกิดปัญหายุ่งยากเป็นความทุกข์ขึ้นมา แม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกเขาจะเป็นฝ่ายผิด มาทำอะไรกับเรา เรามีสิทธิมีความชอบธรรมที่จะตอบโต้ จะเรียกร้องจะปรับไหมอะไรก็ตาม ถ้าเรามาทูลถามพระพุทธเจ้าเสียก่อนที่จะเงียบจะไม่ต้องทำ พระพุทธเจ้าอย่างนี้สำคัญมากมีประโยชน์ที่สุด แล้วก็มีอยู่จริง <laughs> โดยไม่ต้องถามใคร ทางที่ดีเราควรจะตอบเขาว่า เราพิสูจน์ของเราพอแล้วเราไม่ต้องการจะพิสูจน์ให้คุณคุณไม่อยากจะเชื่อก็ตามใจคุณ เรามีของเราประจักษ์กับจิตใจของเราพิสูจน์ <laughs> โดยตัวเราเป็นที่พอใจของเราแล้วเรามีพระพุทธเจ้า คุณไม่อยากเชื่อก็ไม่ต้องก็ได้ บทพิสูจน์นี้เฉพาะตน ถ้าเขายังติดใจยังขอร้องอีกก็บอกบอกระบบปฏิบัติ เพื่อดับทุกข์ให้เขาแล้วก็ลองไปปฏิบัติดู แล้วมันมันมันดับทุกข์ได้ <laughs> นั่นคือพระพุทธเจ้า ธรรมะ นั่นคือพระพุทธเจ้าพระเจ้าคือธรรมะนะ ถ้าพระเจ้าอย่างบุคคลคุณก็ไปศึกษาเองทางโบราณคดีทางอะไรต่างๆเอาเปรียบกันนัก เราขี้เกียจพูด พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในฐานะที่เป็นพระรัตนตรัยมีอยู่แน่ คือธรรมะ คือผู้ค้นพบสอนธรรมะ แล้วก็ตัวธรรมะแล้วก็ตัวผู้ที่ได้รับประโยชน์จากธรรมะ นี่คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้มีอยู่จริง ตลอด เวลาไม่จำกัดเวลา คนเดี๋ยวนี้ก็ฉลาดพอที่จะเข้าใจเรื่องอย่างนี้ ถ้าเขาไม่ ไม่ไม่ประสงค์ร้ายนะ ถ้าเขาถามด้วยความบริสุทธิ์ใจมันก็มีทางที่เข้าใจได้ แต่คนที่เขาถามด้วยประสงค์ร้ายนั่นก็ไม่ต้องพูดกัน ไม่ต้องพูดกับเขาก็ได้ อ้าวมีปัญหาอะไรอีก